สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านเนาะค่ะ ที่กำลังติดตามแนวทางลาวพัฒนาผ่านทางช่องของล็อคกิ๊กพารวยอยู่ขณะนี้ตอนนี้เนาะค่ะ สดสดร้อนๆเนาะออกไปแล้วเมื่อกี้สองทุ่มครึ่งสำหรับลาวพัฒนาของวันที่ยี่สิบเจ็ดไม่มามาหมาดหมาดใหม่ๆเนาะแนวทางในคลิปนี้ค่ะต่องวดกันไปเลยค่ะบรอสาบรีรอเซียนหนุ่มเข้าเต็มๆตรงๆ แล้วก็เข้าทั้งสองตัวล่างสามตัวโต๊ดแตกเนาะค่ะ ของเซียนหนุ่มกับลาวพัฒนาของสองทุ่มครึ่งที่ผ่านมาหมานเฮงกันบ่ค่ะมีผู้ใดตามของเพิ่นบ่ของเซียนหนุ่มแตกค่ะสองงวดติดแล้วเนาะงวดที่แล้วเข้าตัวเบิ้ลเนาะค่ะเข้าตัวเบิ้ลอ่าในคลิปนี้เนาะก็จะมีของเซียนหนุ่มของเซียนหนุ่มเข้าเต็มเต็มตรงๆค่ะ มีของเซียนหนุ่มมีของเซียนซุมของเซียนจิระเนาะของอปอยเปตแล้วก็ของแอดค่ะ ต้องขออภัย เอฟ ซี หลายๆเด้อของแอดแนวทางบ่เข้าเนาะ ให้สองศูนย์มาสองหนึ่งหนึ่งสองเนาะมาเลขมีแต่สองกับสี่ทั้งนั้นค่ะ ในในคืนสองทุ่มครึ่งที่ผ่านมาอ่าลาวพัฒนาตามต่อได้ไปไหมเนาะก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณตัวเลขแนวทางต่อเนื่องต่องวดของอปอยเปตเนาะที่ให้มาแบบต่อเนื่องยาวๆ แล้วก็ของเซียนจิระช่วงนี้ก็หลุดไปก็ต้องขอโทษขออภัย เอฟ ซี แฟนคลับ แล้วก็เซียนซุมค่ะ เลขออกปุ๊บก็ให้มาปั๊บเลยเนาะสิเข้าสิหลุดก็กราบขอบพระคุณหลายๆเพราะว่า เอฟ ซี เพิ่นก็มีมีเซียนๆอยู่ในดวงใจอยู่แล้วเนาะเพิ่นก็อยากเบิ่งแนวทางคือเก่าถึงเลขสิหลุดเลขสิเข้าเป็นกำลังแรงใจให้กับทุกๆเซียนค่ะ ทั้งอปอยเปตเซียนซุมเซียนจิระแล้วก็ของเจ้าของพร้อมเนาะให้กำลังใจเจ้าของเลขบ่เข้าก็ไปต่อและตามใหม่เบิ่งเพื่อเป็นแนวทางเนาะค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมคือเก่าเช่นเคยเนาะถ้าไม่เข้าไม่ปังเรากิ๊กก็ต้องขอโทษขออภัยไว้ล่วงหน้าเนาะอาจจะเกินโดนแน่ยาวแน่คลิปนี้ <laughs> เพราะว่าเลขแอดหลุดเนาะแต่ว่าของเซียนหนุ่มเข้าเต็มๆเนาะค่ะผู้ใดมาเฮงดีใจนำค่ะผู้ใดได้ขอเสียงหน่อยได้กับเซียนไหนเพราะว่าเข้าไปหลายเซียนอยู่เหมือนกันค่ะ เข้าไปหลายเซียนอยู่แนวทางเข้าตัวเน้นตัวจอพร้อม ของป้าสาแก้วของอส่งมาทั้งบนทั้งล่างเนาะเดี๋ยวรอแนวทางเพิ่นอยู่อน้อยกับข่าวของตาบรรทัดกับข่าวเนาะของล็อกหนองบัวของอเพชรโอ้ข่าวหลายเซียนอยู่ค่ะสำหรับแนวทางเนาะของตาบรรทัดนี่บ่ได้ลงคลิปกันให้ให้เนาะเข้าไปเต็มๆเลยค่ะของเพิ่นก็เลยแล้วก็ของปู่ศูนย์เจ็ดพร้อมนะในคลิปนี้เฮามาตามต่อของเซียนหนุ่มกันก่อนนะคะให้มาแล้วจัดไปเลยบ่ให้ได้จังใดอยู่ใกล้ๆกันนี่แหละลงให้พร้อมเสร็จสรรพไปเลย ของเซียนหนุ่มนะคะ ต่องวดเนาะไปต่อวันพุธค่ะอ่าพุธนี้ยาวๆกันไป เอาไว้เบิ่งเพื่อเป็นแนวทางเนาะลงให้ต่องวดกันเลยเนาะเพราะว่าบางที่ แอดอาจจะบ่ได้มีเวลาลงนะแต่พยายามที่สิลงเพราะว่าวันที่ยี่สิบเก้าเออวันที่ยี่สิบเก้ามันก็รัฐรัฐบาลลาออกพอดี พอดีจะได้พามาดามไปผ่าตัดเนาะ มาดามคำนวณไปผ่าตัด อันกระดูกเพิ่นหักหั้นล่ะบ่รู้ฮอดว่ากระดูกเจ้าของหักบ่ได้ไปเอกซเรย์แอดก็บ่ได้พาไปเนาะ อ่าวันวันพุธนี้ก็สิได้พาเพิ่นไปผ่าตัดก็สิลงอ่าแนวทางผู้ใดให้มาก่อนแอดก็จะลงให้ก่อนทันทีต่อเนื่องต่องวดยาวๆกันไปเลยเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็ เอฟ ซี แฟนคลับทุกๆท่านที่เข้ามาติดตามเนาะบ่ว่าจะเป็น เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่กราบขอบพระคุณหลายๆเด้อค่ะ ที่ยังไม่ทอดทิ้งกันเนาะแล้วก็ เอฟ ซี ใหม่ที่เข้ามาติดตาม แนวทาง เปิดอกเปิดใจให้เนาะอ่ะตามต่อค่ะของเซียนหนุ่มต่องวดงวดนี้สองงวดติดแล้ว งวดวันพุธนี้ มาสามงวดติดแท้ๆแน่นอนเพิ่นว่าเนาะ มาตามต่อค่ะสายวิ่งสายรูดเด่นบนล่างงวดนี้เซียนหนุ่มให้เด่นที่หกกับห้า เด่นที่หกกับห้า สองตัวให้ที่ห้าเจ็ด ห้าแปด เจ็ดหก แปดหก เน้นที่เจ็ดหก กับห้าแปดค่ะ ตัวเน้นตัวจอเนาะเบิ้ลที่หกหกกับห้าห้า สามตัวให้ที่หกเจ็ดแปด หกห้าแปด หกหกห้าเน้นที่หกเจ็ดแปดกับหกห้าแปดค่ะ แนวทางของเซียนหนุ่มเนาะอ่ะรู้สึกว่าเลขจะมาสูงอยู่เหมือนกัน ลองเบิ่งพิจารณาแคปหน้าจอไว้เนาะของเซียนหนุ่มแตก สามตัวโต๊ดแล้วก็สองตัวเน้นๆเนาะค่ะสองสี่แบบบ่ต้องกลับแนวทาง ของเซียนหนุ่มปังสุดๆอ่ะต่องวดค่ะ วันพุธเนาะ แคปหน้าจอค่ะ ไผมัก เซียนใดกะจัดเซียนนั้นเนาะรักเดียวใจเดียวตามต่อและไปใหม่ ของเซียนซุ่มค่ะต่องวดอ่าเมื่อคืนอ่าสองทุ่มครึ่งยานี่หลุดไปเนาะ ของเซียนซุ่มกะหลุดให้ศูนย์สองให้ศูนย์หนึ่ง ออกหนึ่งสองออกสองสี่อ่ะเฉียดหนึ่งแต้มสำหรับศูนย์สองสองหนึ่งเนาะ ไปไหมค่ะ วันที่ยี่สิบเก้า ลาวพัฒนาต่องวดสายวิ่งสายรูดเด่นบนล่างงวดนี้ให้เด่นสี่กับห้าค่ะ สองตัวให้ที่ห้าหกห้าเจ็ด สี่หกสี่เจ็ดเน้นที่สี่หกกับห้าเจ็ดค่ะ เบิ้ลที่สี่สี่กับห้าห้า สามตัวให้ที่สี่ห้าหกสี่สี่ห้าแล้วก็ห้าสี่เจ็ด เน้นที่สี่ห้าหกกับ ห้าสี่เจ็ดเนาะแนวทางของเซียนซุ่มสำหรับลาวพัฒนาเลขสามตัวของ ของเพิ่นเนาะ แคปหน้าจอเนาะค่ะ ต่อที่ของเซียนจิระอ่าของเซียนจิระก็ต้องขออภัยคือกันเนาะเพิ่นว่า ฝากขอโทษขออภัย เอฟ ซี แฟนคลับหลายๆเด้อที่เลขบ่เข้าหลายงวดแล้วเพิ่นว่าเนาะอำไปใหม่เนาะค่ะ ตามใหม่ ต้องขออภัยแทนของเซียนจิระ ตามต่อค่ะสำหรับสายวิ่งสายรูดงวดนี้เด่นที่สี่ค่ะ เด่นที่สี่ตัวเดียวสองตัวให้ที่สี่สามสี่หก สี่ห้าแล้วก็สี่สี่เนาะเน้นที่สี่ห้ากับสี่หกค่ะ เลขสามตัวให้ที่สามสี่ห้าสามสี่หก อ่าเน้นๆสองหางค่ะ เลขสามตัวของเซียนจิระกับเด่นที่สี่ตัวเดียว สองตัวก็เน้นที่สี่ห้ากับสี่หกค่ะ ต่อที่ของอปอยเปตของอปอยเปตก็ก็ต้องกราบขอโทษขออภัยคือกันค่ะ เพิ่นฝากความมาเนาะ ขอโทษขออภัย เอฟ ซี สำหรับแนวทางเลขหลุดไป ไปต่อได้คือเก่าค่ะ แล้วก็กราบขอบพระคุณอปอยเปตหลายๆเนาะเลขออกปุ๊บก็ให้มาปั๊บ เลขเข้าเพิ่นก็ให้มาไวคือกันค่ะ เลขบ่เข้าก็ให้มาไวเสมอต้นเสมอปลายสม่ำเสมอเนาะกราบขอบพระคุณหลายๆค่ะ ที่ ให้แนวทางต่องวดเนาะอ่ามางวดนี้ค่ะ ไปใหม่ค่ะก้าวไปหาใหม่เฮาก็มา ตามต่อค่ะวัน พุธ ยี่สิบเก้า หลังลาวออกก็ลงให้ปั๊บเลยเนาะ ต่องวดค่ะของอปอยเปตสายวิ่งสายรูดเด่นบนล่างงวดนี้ให้เด่นที่เก้าหางเดียวตัวเดียวเนาะ เด่นเก้าตัวเดียว สองตัวให้ที่เก้าสามเก้าสี่เก้าเจ็ดเน้นที่เก้าสามค่ะ เลขสามตัวให้ที่หนึ่งเก้าสามแล้วก็เจ็ดเก้าสาม เน้นที่หนึ่งเก้าสามเนาะเลขสามตัวแล้วก็เลขสี่ตัวค่ะงวดนี้มีห้าหนึ่งเก้าสาม อ่ะแคปหน้าจอ ไปจะไปต่อกับอปอยเปตขอให้ปังๆค่ะต่องวด เลขนี้เขาไม่หลุดเนาะ เราไปต่อ ของแอด สรุปสไลด์กันทวนนาบ่ค่ะ <laughs> อย่าหลุดโดนได้เด้อแอดว่าซั่นเห็น เอฟ ซี เพิ่นคอมเมนต์เข้ามา แอดก็บ่อยากให้หลุด เลขเด่นตัวเดียวนี่อ่า เลขเด่นตัวเดียวนี่ก็โอกาสที่จะเข้าก็ ก็ถือว่ามีแต่มีไม่มาก แต่ถือว่า เวลามามันก็มาแบบต่อเนื่องเนาะแต่ว่าเวลาหลุดมันก็หลุดแบบต่อเนื่องสำหรับแอดเนาะต้องขออภัย เอฟ ซี แฟนคลับหลายๆตกลงนี่สิเว้าปลอบใจเจ้าของ หรือปลอบใจ เอฟ ซี เนาะ ให้สองศูนย์เนาะค่ะสองศูนย์ออกหนึ่งสองสองสี่พร้อมเนาะมีแต่สองกับสี่ค่ะในคลิปนี้ อ่าในในลาวพัฒนาในงวดนี้เนาะเอาสองกับสี่ แนวทางเลขดินศูนย์ก็เลยหลุดไปเนาะค่ะหลุดไปไม่รอช้า แอดก็จะ ตำลาวให้ต่อเลยเนาะ ใครจะไปต่อกับแอด หรือหมดทุนแล้วแอดเอ้ยก็บ่เป็นหยังเนาะ เราลองเบิ่งแนวทางเพื่อไปเป็นแนวทางพิจารณากันเบิ่งเนาะ เลขไม่เข้าไม่หลุด อย่าหลุดโดนหลายละแอดติ <laughs> ต้องขออภัยอีกครั้งหนึ่งสำหรับแนวทางเลขของแอดเนาะ สายวิ่งสายรูดงวดนี้แอดให้เด่นที่ห้าค่ะ เด่นที่ห้า สองตัวให้ที่ห้าหก ห้าศูนย์ ห้าเจ็ด ห้าแปด แอดเน้นให้ที่ห้าเจ็ดกับห้าศูนย์เนาะ สำหรับเลขสามตัวแอดให้ที่ศูนย์ห้าเจ็ด เจ็ดห้าหก แอดเน้นให้ที่ศูนย์ห้าเจ็ดค่ะสำหรับเลขแนวทางเลขสามตัวเนาะคะงวดนี้ ขออภัยตามต่อแก้มือใหม่สำหรับแนวทาง คำนวณของแอดเนาะ งวดที่ผ่านมาแอดก็เสียดายอยู่ หนึ่งศูนย์ หนึ่ง หนึ่งศูนย์สองศูนย์ แอดจับคู่ให้บ่ถูก เพราะว่าเด่นศูนย์เนาะ เลขคำนวณมันออกมาเด่นศูนย์ อ่ะงวดนี้ไปใหม่ค่ะ เก้าไปละ ตามใหม่ดีกว่าเนาะ แนวทางต่องวด ในคลิปนี้เนาะ คืนนี้ออกปุ๊บก็บ่ต้องพักผ่อนบ่ต้องหย่อนใจกันละ ตามต่อกันคือเก่าสำหรับแนวทาง เอาไว้เป็นแนวทางเนาะ เก็บไว้เบิ่งไว้พิจารณาเบิ่ง กราบขอบคุณขอบคุณอปอยเปตอีกครั้งหนึ่งค่ะ แล้วก็ของเซียนจิระ ของเซียนซุม แล้วก็ของเซียนหนุ่มเนาะ แตกสามตัวสดๆเลยของเพิ่น ยิ้มกว้างเลยเนาะ แตกสามตัวของเซียนหนุ่ม กับเลขสองตัว แถมยังเป็นตัวเน้นตัวเจาะอีกเนาะ ต่องวดขอให้หมานขอให้เฮงขอให้ปัง มักเซียนใดก็จัดเซียนนั้นเหมือนเดิมค่ะสำหรับ เอฟ ซี แฟนคลับที่รักเดียวใจเดียว และตามต่อและไปใหม่กราบขอบพระคุณหลายๆที่เข้ามาติดตามเนาะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยค่ะ เพื่อจะได้บ่พลาดคลิปเนาะ อยู่ด้วยกันนานๆยาวๆ เบิ่งแนวทางทางช่องของล็อคกิ๊กไปโดนๆเด้อค่ะ กราบขอบคุณขอบคุณอีกครั้งหนึ่งค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ